เปิดอาชีพพ่อแม่แอนนาเสืองามเอี่ยม หลังคว้าตำแหน่งมิสยูนิเวิร์สไทยแลนด์ จากกรณีแอนนาเสืองามเอี่ยมคว้าตำแหน่งมิสยูนิเวิร์สไทยแลนด์ สองพันยี่สิบสอง ไปครอบครอง หลังจากเราได้ทราบประวัติของสาวแอนนามาบ้างแล้วว่าเธอนั้นเติบโตท่ามกลางกองขยะ ซึ่งคุณพ่อของสาวแอนนาคุณสมชายเสืองามเอี่ยมเป็นลูกครึ่งเชื้อสายเยอรมัน ซึ่งเป็นพนักงานเก็บขยะของกทมตำแหน่งพนักงานทั่วไป ฝ่ายรักษาความสะอาดและสวนสาธารณะสำนักงานเขตตลิ่งชัน ส่วนคุณแม่ของสาวแอนนานางสมพรศรีบุญเรือนลูกจ้างประจำตำแหน่งพนักงานทั่วไป มีหน้าที่ปฏิบัติงานกวาดในพื้นที่สำนักงานเขตตลิ่งชัน และหลังจากคว้าตำแหน่งก็ได้เข้าพบชัชชาติสิทธิพันธ์ผู้ว่ากทม พร้อมหน้ากับคุณพ่อดูรู้เลยว่าสวยได้พ่อมาเต็มๆ สวยได้คุณพ่อเลยจริงๆ แอนนาเสืองามเอี่ยม คลิป